สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ซ่อนตัวอยู่ข้างตึกดับสยอง และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกทลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อค้นหาตัวประกันแต่ไม่พบก่อนที่จะระเบิดทิ้ง และกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายคลังอาวุธและรถบรรทุกขนอาวุธของกองทัพ iran เพื่อจะส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่ตั้งอยู่ในซีเรียเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ และก่อนอื่นแอดมินขอแจ้งก่อนนะครับว่าช่องหลักแอดมินนั้นถูกระงับ 3 เดือนนะครับพี่น้องจนกว่าจะถึงปลายเดือนเมษายนจึงขอใช้ช่องนี้นะครับช่อง YouTube ช่องนี้ในการรายงานข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเหตุการณ์ข่าวสารการสู้รบของอิสราเอลฮามาสและทั่วโลกก่อนนะครับโดยคลิปนี้เหตุการณ์แรกก็ยังคงเป็นคลิปเหตุการณ์ความรุนแรงเช่นเคยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นได้ตรวจการค้นหากลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ข้างตึกต่างๆนะครับในฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสนะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการทำลายกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปซึ่งกองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้รับพิกัดและระบุตำแหน่งจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลรวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ตรงไหนบ้างและชี้พิกัดในบริเวณนั้นและตามมาด้วยการยิงที่แม่นยำรุนแรงเด็ดขาดของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับทั้งเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่โดรนโจมตีรวมถึงเครื่องบินรบเทพของพวกเขานะครับที่ได้ยิงจรวดยิงระเบิดใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้นะครับซึ่งคาดว่าดับเรือนดับสยองหาร่างไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับยิงโดนกันเต็มไปซะขนาดนั้นงานนี้ได้เป็นปุ๋ยคาพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับมาให้ทุกแก่ท่านผู้นั้นก็ถึงตัวที่มาทำไม่ดีกับประเทศอิสราเอลก่อนนะครับมาปิดชีพสังหารหมู่ผู้คนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมางานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้อาวุธหนักทุกอย่างที่มีนะครับทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกด้วยอาวุธหนักต่างๆเหล่านี้จนส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมาก ต้องกลายเป็นปุ๋ยดับเกลือนดับสยองในพื้นที่ฉนวนกาซาจำนวนมากนะครับการสร้างตึกปรักหักพังที่เขาประจำการอยู่นะครับงานนี้ได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลต่อไปจำนวนมากนะครับพี่น้องจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่ภาพวิดีโอที่พวกเขานั้นได้ค้นหาอุโมงค์ใต้ดินนะครับแล้วได้เจออุโมงค์ใต้ดินแห่งหนึ่งที่มีความยาวมากถึง 1.5 กิโลเมตรเลยนะครับตามรายงานข่าวซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้หุ่นยนต์เข้าไปตรวจดูก่อนนะครับก่อนที่จะใช้กองกำลังภาคพื้นดินเดินลงไปในอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้นะครับเพื่อค้นหาตัวประกันหรือทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้นะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลโดยกองกำลัง IDF และหน่วย THK 646 นะครับของกองทัพอิสราเอลก็ได้ดำเนินการต่อไปและสุดท้ายไม่พบใครสักคนนะครับไม่พบตัวประกันและก็ไม่พบฮามาสนะครับจึงทำการวางระเบิดนะครับวางระเบิดฝังไว้ในบริเวณอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ฐานอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้มาเป็นฐานก่อการร้ายในการซ่องสุมกำลังพลยุทโธปกรณ์หรือกักตัวประกันหรือใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปในอนาคตนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำการระเบิดทิ้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยนะครับทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่สามารถใช้อุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ทำลายลูกพี่ใหญ่ของพวกฮามาสและฮิซบอลเลาะห์เลยนะครับพี่น้องเมื่องานนี้กองทัพอิสราเอลนั้นได้สืบทราบว่าได้พบรถบรรทุกนะครับของกองทัพ iran ทหาร iran นะครับที่กำลังจะขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการส่งกำลังบำรุงนะครับผ่านรถบรรทุกที่บริเวณชายแดนซีเรียอิรักเพื่อส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ว่าอย่างนั้นนะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้รับข่าวจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะครับพบว่ามีรถบรรทุกของ iran นะครับกำลังจะขนไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่กระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลอยู่ตอนนี้นะครับจากนั้นพอกองทัพอิสราเอลรู้พิกัดรู้ตำแหน่งนะครับที่ชัดเจนว่ารถบรรทุกคันนี้จะขนของที่ไม่ดีขนอาวุธหนักไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในพื้นที่ประเทศเลบานอนจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพของพวกเขามาเล่นงานมาโจมตีตรวจหาและแล้วก็ค้นพบรถบรรทุกคันนึงนะครับที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เต็มคันรถนะครับที่ iran นั้นจะเอาไปมอบให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์จึงกระทำการยิงระเบิดJDAMนะครับต่อรถบรรทุกดังกล่าวจะทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไปพุ่งจากตำแหน่งที่ ระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่รถบรรทุกของ iran คันนั้นนะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และคาดว่าทำให้พลขับรถบรรทุกคันนี้ และคนที่เฝ้าอาวุธรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของกองทัพ iran นะครับ ที่จะส่งไปให้ฮิซบอลเลาะห์นั้นเสียหายยับเยินไม่สามารถนำไปใช้งานได้ต่อไป และทำให้ทหาร iran นั้นดับสยองคารถบรรทุกของเขาไปเลยนะครับ จากการที่หนีไม่ทันแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นขณะนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ทำการตัดการส่งกำลังบำรุงของกองทัพ iran อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อไม่ให้มาเติมของใหญ่เติมของต่างๆนะครับ ให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในการที่จะมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้นะครับ โดยได้ส่งหน่วยข่าวกรองหรือใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ในการเข้าไปหาตำแหน่งของ iran ต่างๆนะครับ ที่จะส่งของต่างๆ ให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆ ที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลนะครับ งานนี้ทำให้ขบวนขนส่งของ iran นะครับ หรือประเทศอื่นๆนั้น ที่จะมาสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือฮามาสถูกกำจัดด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับส่งผลให้มีข่าวหลายครั้ง ที่พบว่า ขบวนขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของ iran หรือของชาติอื่นๆนะครับ ที่จะส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือฮามาสนั้น ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลยิงทำลายสกัดได้ก่อนนะครับ ก่อนที่อาวุธต่างๆเหล่านั้นจะไปทำลายประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็รอบคอบเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือฮามาสมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จึงได้หาข่าวและชิงการถล่มบริเวณที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือฮามาสต่อไปไม่ให้มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอล หรือทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับก็เป็นความฉลาดหลักแหลมของกองทัพอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งที่สามารถตัดการส่งกำลังบำรุงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ